สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับเซลล์เมสายเปย์นะคะ อยู่กับ Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อแต่งอะไรก็หล่อค่ะ วันนี้คันนี้นะคะ ได้ช่วงล่างใหม่ของ จี อาร์ แล้วนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะรถสียอดฮิตเลย แล้วก็ลูกค้าเลือกจัดทรงยีราฟแคระค่ะ ยีราฟตัวนี้แต่งอะไรให้บ้างนะคะ ล้อแม็กนะคะ ลูกค้าเลือก Cosmic Type G ค่ะ เป็นลายยอดฮิตเลยนะคะ สีดำเงาค่ะ ประกบกับยาง สองห้าห้าทับห้าห้า ลูกค้าจะดูว่าบวมแล้วก็เต็มซุ้มเลยหล่อมากเลยนะคะ ทรงนี้ค่ะ เวลาจัดทรงยีราฟแคระเราใส่บันไดข้างเข้าไปนะคะ เวลาใช้งานเนี่ยขึ้นลงสบายมากเลยนะคะ แล้วก็แข็งแรงแน่นหนาค่ะ ด้านหลังนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ไม่ต้องไปโหลดแล้วค่ะ ยีราฟไม่โหลดค่ะ ด้านหลังจะเหลือ support ประมาณนี้นะคะ ล้อหลังก็จะเป็นเก้าครึ่งสี่วงสลับง่ายเลยค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะที่เมย์แถมให้นะคะ ก็จะมีกระบะ liner นะคะผ่อนแรงท้ายค่ะ แล้วก็กันชนท้ายแบบนี้นะคะ ให้ขึ้นลงนะคะ ได้สะดวกมากเลย รถยนต์นะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราคาดีงามขนาดนี้จัดอะไรให้บ้างนะคะ เดิมๆนะคะ มาเป็นเบาะผ้าจากโรงงานค่ะ เมย์ก็แต่งเบาะหนังดำและแดงสไตล์เมย์เลย เวลาขึ้นลงนะคะ เราก็เหยียบบันไดข้างขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ด้านในเนี่ยเขาจะตกแต่งนะคะ เป็นโทนสีดำทำให้รถยนต์เนี่ยดูสปอร์ตนะคะ ใครมานั่งกับเราก็บอกว่าหรูนะคะ มีคอนโซลกลางด้วยค่ะ รถยนต์คันนี้ก็จะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ ใช้งาน นอกจากเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วยังสามารถปรับโหมดเป็นโหมด Eco แล้วก็โหมด Power ได้ด้วยนะคะ รถคันนี้เมย์ติดตั้งฟิล์มเซรามิกนะคะ กรองแสงค่ะของ Extraco ค่ะ ฟิล์มก็คืออเมริกาเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นแบบรถยนต์คันนี้ค่ะ เมย์จัดแคมเปญดาวน์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าก็ได้แบบนี้จบเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วได้จริงนะคะ แบบนี้ค่ะ เบอร์โทรเมย์นะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า สาม เก้า ค่ะ แล้วเราก็ไลน์แอดรถโตโยต้าจะบอกโปรโมชั่นรถยนต์นะคะ พิเศษที่ที่อื่นไม่มีค่ะ ช่อง YouTube นะคะ รถโตโยต้าเข้าไปติดตามรีวิวรถยนต์ทรงยีราฟแคระแบบนี้นะคะ ได้ในช่องนี้เลยค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ